นี่ก็มาถึงแล้วยายก็ ขึ้นไปกินร้าไปกินข้าวที่ร้านอาหารนี่เนาะคะ นี่ค่ะ ไป อาหารพื้นบ้านอีสาน มีอันนั้นบ่ มีจิ้มจุ่มไหม ก็ไม่เคยมาเนาะ มีจิ้มจุ่มไหมคะ ตามยายขึ้นมานะคะ ยินดีต้อนรับ น่ารักเชียแต่งร้านสวยมากๆเลยค่ะ มีน้ำตกด้วยค่ะ นี่ ไปห้องน้ำก็ไปทางโน้นค่ะทำให้เป็นระเบียบน่ารักค่ะ มีสวนหย่อม แล้วก็เข้าไปข้างในกลัว กลัวมันจะติดอ่าเพลงเนาะ เดี๋ยวก็ถ่ายรอบนอกเจ้าก่อนดีไหม เห็นนะนั่งข้างนอกนี่เนาะ เนาะ
แล้วบางทีเราแค่เอานั่งกันไป
เรานั่งข้างนอกนี่ดี
ยายรู้ว่าที่ตกสวยกว่าเมื่อกี้
นั่นเลยโอ้ยยายยายถ่ายอะไร งามแท้ อู้
เพราะว่าห้องทางเฟซนะพอแล้วถ่ายเยอะเดี๋ยวข้าวไม่ได้กินนะ
แม่มียำกุ้งสดด้วย
เออสั่งเลยอยากกินอะไรสั่งเลย
มีอะไรมีจิ้มจุ่มไหมวะ
น้ำเปล่าหรือเครื่องดื่มอื่นคะ
เขาคือบอกเอาอันนั้นลงมา
น้ำเปล่าหนึ่งสองเจ็ดที่ครับ
แล้วก็นี่แล้วไก่ไก่แม่ น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งไหมคะ คือดังแข็งนี่
ใส่แล้วใครไม่ใส่น้ำแข็งบ้างเขาถามแล้ว
น้ำแข็งเปล่าแก้วนึง น้ำแข็งท่านเดียวเหรอ
ไม่น้ำแข็งก็ใส่เหยือกมาสิแต่ก็ใส่เหยือกด้วย
ไม่ใช่ค่ะน้องเขาจะได้รินน้องไม่ถูกค่ะ
น้องก็จะได้ง่าย
อ๋อ
มีอะไรมั่งโซ
น้ำแข็งกี่คน
อันนั้นมีไหม
ใช่คะ
อันที่ป้ายนะมีไหม
ช้างมีค่ะ
ช้างเหรอ
หนึ่งขวด
ช้างหนึ่งท่าน น้ำแข็งเปล่า
สั่งอ่ะอัน
ยายเอาน้ำแข็งไหม
เอาน้ำแข็งด้วยเนี่ยเอาน้ำแข็งมา
เอาน้ำแข็งมาเลย
น้ำแข็ง
แล้วใครไม่เอาก็ค่อยเอาทีหลัง
อ๋อ น้ำแข็งมาเลยนะครับเจ็ดเลยครับ
นี่ น้องเอาน้ำแข็งเปล่ามาแก้วนึงใส่ตู้
มันหนาวดงเป็นลายลาย
ของเจ๊
กินไปเด็กก็เด็ก กินไปขี้เมาเลยกินทั้งวัน กินแค่เช้ากับเย็นมาแล้ว
เอ็นพูดเป็นคนขี้เมาไปได้
สวยมาก ตะวันตกดินสวยมากเลยค่ะนะคะ
เป็นต้นไม้เลยเนี่ยกี่คนโอบแบบนี้เลย
โอ้ย
อยากได้เลยบ้านเลยสวยอ่ะ
เสียงเพลงได้ยินไหมคะโอ
เดี๋ยวเลย้
ยสุดยอด
ข้างในเป็นสีดำนะ นี่เลยนะครับให้เขาจดให้
พอกินหอมปากหอมคอ
สั่งเลยแค่กินข้าวเปล่าๆข้าวเปล่าให้ผมพอผมสั่งเลย อะไรก็ได้ที่ป้าอยากกิน เน้นวิวเน้นวิว ป้าดูภาพไงอ่ะโทษเนี่ยเท่เปล่า
หน่อยส่งลูกคู่มาที่ดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ส่งลูกสี่คนไปหา
เอารายการอาหารให้เขาก่อนตาเขารออยู่
ค่อยก่อนเดี๋ยวค่อยก่อนเออก็รออยู่
คนเดียวสั่งเนี่ย
เออเดี๋ยวเราก็ต้องสั่งใครอยากกินอะไรต้องสั่งเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ค่ะแต่ว่าอยากให้ท่านได้ทานเร็วขึ้นเพราะว่าคิวเยอะ
เออ
ได้ได้
สั่งเลยสั่งเลยอ่ะ
อยู่เยอะนะครับ ครับ
จองแล้วโอเค ฮะ ตาม ตามสบาย ตามสบาย ตามสบายว่าซั่น ติดเหลืองแล้วนะหมอ ตะวันเดินดูตะวันมันจะตกดินนะคะ นั่น นั่น ตกค่ะ
เตรียมข้าวไป
ร้านอาหารนี่ โอ้โห สุดยอด อ่างนี่ก็เป็นไม้นะคะ นี่ เป็นไม้ค่ะ เหมือนกับเอ่อเหมือนร้านอาหาร โอ้โห พระนเรศวรป่ะวะ <laughs> มันมีเสียงเพลงนะอยู่ตรงนั้น สวัสดีค่ะ วันนี้ยายมาเที่ยวกับ เอฟ ซี อยู่อุบลค่ะ เอฟ ซี คนพิเศษค่ะ มาหายาย ขอให้ยาย พายายมาเปิดหูเปิดตามากินมาเที่ยว มาช้อปปิ้ง เขาเห็นว่ายายลำบาก เขาก็เลยพายายมาเที่ยวมากินให้สบาย เขาจะได้ไม่ต้องให้ยายคิดให้สมองโล่ง เขาบอก ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ชีวิตจะได้มีความสุขคุณยาย อ่า เอฟ ซี เป็นคน เอฟ ซี คนนี้นะเป็นคนพิเศษค่ะ เพราะฉะนั้นนะ เอฟ ซี ทุกคน อวยพรให้ยาย ให้ยายมีความสุขเนาะ เพราะว่ายายคิดถึงเขาตลอดเวลาไม่เคย อยากเจอเขานานแล้ว พอดีเขาก็ จัดหนักจัดเต็มให้ยายวันนี้อ่ะ เพราะฉะนั้นนะ ยายก็ วันนี้ยังไม่ได้ดูเลยว่าเลขเอ่อเอ่อสลากกินแบ่งตัวอะไรยังไม่ได้ดูเลย ยังไม่ได้เปิดดูเลย เอฟ ซี ถูก ลอตเตอรี่ไหมคะ ถ้าถูกก็ยินดี ไม่ถูกก็ยินดีค่ะ นะคะ เพราะว่ายายมาเที่ยวค่ะ วันนี้ยายมาเที่ยวให้มัน สมใจอยากนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายก่อนเด้อ อย่าลืมเข้าไปกดติดตาม กดติดตามแล้วกดดูย้อนหลังให้ยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ